โอ้โหจนครับคนดูจนครับแบบนี้จนครับ ลูกแก้วลูกแก้วมาแล้วเฮ้ยหน้ากากมาเฮ้ยลูกแก้วมาเฮ้ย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  สวัสดีครับท่านผู้ชม อย่าทำใจอายก่อนสวัสดีครับผมแม่ได้ทูนะวันนี้ก็จะมาสุ่มครับไม่มีเฮียอะไรครับ พูดไม่รู้เรื่อง ก็นี่นะครับเป็น skin ตู้อีโวใหม่นะครับมันอ่านว่า AKA นะครับแล้วก็อ่านไม่ออกแล้วนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษผมเกรดสูงกว่านี้นะครับแบบคำง่ายๆอย่างเงี้ยผมอ่านไม่ออกนะครับผมไปเรียนอังกฤษอยู่ประมาณที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากไปเรียนกับผมเนี่ยต้องจ่ายค่าเครื่องบินประมาณ 180,000 ค่าเรียนอยู่ที่ประมาณ56 ล้านบางคนดูถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอยู่ที่ประมาณ56 ล้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ ผมก็จะมาสุ่มนะครับผมเอาทุกชุดเลยผมมั่นใจว่าผมได้ทุกชุดอยู่แล้ว ต่อไปนะครับเป็นปรุงอะไรไม่รู้อะไรสาระอันเนี้ยแล้วก็เป็นไอวอลสีแดงนะครับคุณดูนะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับไอวอลสีแดง ก็คำว่าแรก็ไม่มีจริงๆ มาที่ผมจะมารีวิวกิจกรรมดีกว่าคนดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปสุ่มเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe ก่อนกดยัง ให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe เลยกดยังอ่ะ แค่นี้แหละ แค่กดไลค์กด subscribe กดดิก็บอกให้กดเดี๋ยวไม่ไหวแล้วนะก็กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับคนดูเดี๋ยวผมไปดูก่อนเนาะมันก็มีโหมดมาใหม่นะครับเป็นโหมดมีดบินนะครับคนดูก็เคยเอาเข้ามาแล้วนะผมไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก็วันนี้แหละครับคนดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นเป็นหรือเปล่าเพราะ ก็ที่มันเอามางวดนู้นผมก็ไม่ได้เล่นนะครับคนดูเดี๋ยวมาดูกันต่อไปเป็นกิจกรรม login จัด กระเป๋านะครับเหมา item อะไรเนี่ย login เข้าเกมในช่วงระยะเวลาที่กำหนดเพื่อรับรางวัลนะครับรูปภาพนี่นะครับประมาณนี้1วันก็จะได้ไปเลยนะครับบัตร Gold Royale แล้วก็ Lucky Diamond Royale นะครับนี่ก็กล่องประมาณนี้แหละไม่ค่อยอะไรมากนะครับคนดูแล้วก็เป็นนี่อีโลอะไรเนี่ยลดราคาโปรลีกนะครับรูปมานะครับเริ่มต้นภารกิจ499เพชรนะครับคนดูนะก็เพื่อสมทบทุนนักกีฬาหรือว่า คนที่แข่งอะไรเนี่ยกิจกรรมไปแข่งเนี่ยแหละผมไม่เข้าใจผมก็รู้แค่ว่าไปแข่งนะครับคนดูนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับคนดูนะ <coughs> มันได้เวลาแล้วสิที่ผมจะต้อง comeback อิสราเอล ผม โอ้โหไม่สบายเฮียไม่ชอบไม่สบายว่ะเบื่อว่ะ เอาเว้ยเดี๋ยวดู teaser ก่อนไป อันนี้มันชุดคล้ายๆไอ้นั่นเลยอะไอ้ <coughs> มันชุดคล้ายๆบักไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะ ขั้นสิทธิ์ไอ้นั่นอะขั้นสิทธิ์สีชมพูอะ เกมเมอร์อะ ไม่ใช่สีชมพูขั้นสิทธิ์ที่มันเป็นเกมเมอร์ไอ้งวดนู้นอะ ตอนนี้ผมมีลูกแก้วแรอยู่2อันเองอะแต่ว่าผมว่า step การสุ่มของผมเนี่ยก็จะ ไม่เกิน 10,000 แน่นอน 10,000 เพชรป่ะ อยากดูจากทรงแล้วตาแรกผมว่ามาแล้วเนี่ยตาแรกผมว่ามาแล้วเนี่ยหน้ากากหน้าเกิกเนี่ย ไม่มีเหี้ยโอ้โหจนครับคนดูจนครับแบบนี้จนครับ ลูกแก้วลูกแก้วมาแล้วเฮ้ยหน้ากากมาเฮ้ยลูกแก้วมาเฮ้ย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 โอ้กูนึกว่าบั๊กไอ้เหี้ยมา3รอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปมัน fucking เกินใจดูดิดูดิดูดิคนดู โอ้เกินไปเกินไปมัน fucking เกินใจฮะโอ้โห ไปไปไปลุยลุยลุย เฮ้ยยาฮูชอบเฉียดอ่ะน้องชอบเฉียดตลอด ทำไมอันนี้ไม่มีขั้น10แล้วหรอคนดูคือมันไม่มีขั้น10แล้วใช่ปะที่มันจริงขั้น10จะอยู่ตรงนี้ ขั้นมันต้องซื้ออย่างเดียวอ่ะโอ้โห เกินไปแต่ไม่มัน fucking เกินใจแน่นอนคนดู โอ้โห มีแต่จนกับจนนี่อ่ะมีแต่จนกับจนเลยถ้าเป็นแบบเมื่อกี้เดี๋ยวรีก่อนรีก่อนเนี่ยมาแน่นอน ลงด้วย อันนี้ใช้7กับ3นะครับก็ถือว่าปกตินะครับผมจะเอาชุดผู้ชายทั้งหมดเลยแล้วกันคนดูเพราะว่ามันก็อยู่นะพวกเสื้อพวกอะไรอ่ะ ก็คือใช้ได้เลยอ่ะไป เกินใจมัน fucking เกินใหญ่ มันบั๊กเว้ยเฮ้ย เอาใหม่คนดู สุ่มยากเกิน หน้ากากมา เฮ้ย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  หน้ากากสองเฮ้ย เฮ้ย what the fuck เกินใจมัน fucking เกินใจหน้ากากสอง what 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 ไอ้ด้ามือทองมันกลับมาแล้วแต่ว่าไอ้ด้ามือทองไอ้คนเมื่อกี้ไม่ใช่ไอ้ด้ามือทองที่สุ่มแบบว่าไม่ค่อยได้อะไรเลย ลูกแก้วมาเอ้าลูกแก้วแล้วมันไม่เด้งเลยใช่ไหมคนดูลูกแก้วมันไม่เด้งเลยใช่ไหมมันจะเด้งแต่พวกหน้ากากใช่ปะเนี่ยลูกแก้วมาอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมรอลูกแก้วเข้าอย่างเดียวเลยคนดูคือได้ชุดใหญ่ละแค่รอลูกแก้วเข้านะครับคนดูนะ นี่ไงลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูกละ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับฮึบฮึบโอ้ยมันจะเฉียดทำไมโอ้โหเมนเนมเยี่ยมย้ำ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 เข้าที่เดิมโอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรนะครับคนดู ผมจะหมด10,000ละผมจะหมด10,000ละ เกินไปมัน fucking เกินใจเฮ้ยเอาหมาหน้ากากหมาหน้ากากหมาอีกหนึ่งหน้ากากหมาอีกหนึ่งมีแววจะได้2ชุดมีแววจะได้2ชุดคนดูมีแววมีแววอย่างนั้นมีแววอย่างนั้นผมมีแววอย่างนั้นผมมีแววอย่างนั้น เกินไปมัน fucking เกินใจสุ่มรัวๆสุ่มแบบไม่คิดไม่คิดไม่คิดชีวิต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 โอ้พักก่อนพักก่อนแม่อยากเธอพักก่อนยังอ่อนยังสาวไม่ใช่ เกินไปมัน fucking เกินใจเอาดิเฮ้ยได้บั๊กให้กูเลยเหรอบอกว่าสุ่มทีเดียวแบบมา5อันอะโอ้โห ตอนนี้ผมได้ลูกแก้วมา8ลูกแล้วก็คือพร้อมแลกเจ้าตัวนี้แล้วนะครับคนดูแต่ว่ายังหรอกผมมาเกินใจมัน fucking เกินใจ กูพูดอะไรวะ นิดนึงโอ้ย มีแต่จนกับจนอะเอาลูกแก้วมา หน้ากากหน้ากากอันนี้หน้ากากครับคนดูไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นเต้นผมบอกเลย เกินไปมัน fucking ไม่เกินใจผมบอกเลยเฮ้ย เฮ้ยลูกแก้วมาแล้วอาริกาโตโบเซมัส เลยหน้ากาก โคตรก๊อตอะ หน้ากากมาพร้อมลูกแก้วอะครับคนดูก็คิดเอา โอ้เจ็บหัวไม่เจ็บหัว เกินไปมัน fucking เกินใจเอาดิสักหน่อยเกินไปมัน fucking เกินใจโอ้ยเกินไปมัน fucking เกินใจไม่ได้เฮียอะไรเลย จริงแล้วจริงแล้วใจเย็นมันคือการใจเย็นๆนะครับคนดูนะก็คือเราเอ้ยหน้ากากมาเนี่ยยังไงอะ โอ้ยผมขอลูกแก้วอีกลูกแก้วอะลูกแก้วกู มันมาหน้ากากอะมันไม่ค่อยมาลูกแก้วอะยาฮู ยาฮี ยา เกินไปแต่ว่าไม่เกินใจมัน fucking เกินไปกูพูดอะไรเนี่ย ถ้าใจผมก็จอบผมก็ย้ำอยู่กับที่เอาเด้ มีแต่จนกับจนเลย เกินไปมัน fucking เกินใจหน้ากากแม่งจะเท่าลูกแก้วแต่ว่าหน้ากากออกง่ายนะคนดูสำหรับคนที่มีลูกแก้วเยอะอยู่แล้วแล้วก็มาสุ่มเดี๋ยวผมบอกเลยว่าหน้ากากออกง่ายมากนะครับ แต่ว่าลูกแก้วเนี่ยออกค่อนข้างที่จะออกไปทางยากเลยกูจะสุ่มแบบนี้เลยนะ พอ พักก่อนแม้อยากให้เธอพักก่อนยังละอ่อนยังสาว ก็ <laughs> ไม่โอเค เธอว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ได้ประมาณ2ชุดเนี่ย อ่ะผมจะแลกเลยแล้วกัน3 2เกินไปมัน fucking เกินใจมาแล้วนะครับการไปมัน fucking เกินใจนะครับเกินไปมัน fucking เกิน ใจ ยาฮูอันนี้ชุดแรกนะครับผมขออนุญาตเปิดใส่ใช้ทันทีเลยแล้วกันต่อไปนะครับชุดที่2แต่อันไหนสวยกว่ากันวะ ว่าเอาลูกแก้วไม่พอ what the fuck ต้องไปสุ่มใหม่ ลูกแก้ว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 อย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนั้น อันนี้ก็ตัวโปรเซมันอันนี้ก็ตัวโปรเซมันอันนี้ก็จนโปรเซมัน อันนี้ก็จนโปรเซมัน แค่นี้แหละ สัตว์ป่าใครหรอ เหนื่อยพอสมควรนะครับสำหรับลูกแก้วนะครับอันนี้ก็เป็นชุดสีฟ้านะ ผมก็เอาไงเดียมันเอาไปก่อนเอาไปก่อน โอเคก็คือ 15,000 เพชรไม่สามารถได้3ชุดได้นะครับคนดูนะครับก็เปิดไปเลยผมแม่อะไรอยู่ละ ก็ประมาณนี้นะครับ 15,000 เพชร ได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าชุดเนี้ยผมไม่ได้แลกชุดผู้หญิงเลยชุดผู้หญิงมันก็สวยอยู่นะ ชุดผู้หญิงมันสวยอยู่นะน่าคิดอยู่ แต่อีกชุดเนี้ยผมมาเอาแน่ EP ต่อไปรอชมเลยกดไลค์ก่อนถ้าอยากให้ผมสุ่มต่อกดไลค์ก่อนกดไลค์เลยกดไลค์เลยกดไลค์ก่อนไม่กดไลค์ดูสัตว์ปาก ถ้าผมมีทุกกระบอก <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูชุดกันก็ประมาณนี้นะครับส่วนด้านของชุดก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับก็ใช้ได้นะครับชุดแต่ว่า ถ้าจะเอาให้ดีเนี่ยเอาชุดเดียวพอนะครับผมดูพวก EVO พวกอะไรเลือกชุดใหญ่ๆมาสักชุดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะมากนะครับผมดูว่ามันจะเปลืองง่ายๆเปลืองกระตังเนี่ย โอเคนี่ผมขออนุญาตไปเล่นโหมดบิดบินเลยนะกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะก๊อตหรือเปล่าเพราะว่าโหมดบิดบินเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับสำหรับครั้งที่แล้วที่มันเอามานะครับ โปกโดน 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 โดนหมดอะผมอย่างก๊อตอะ มันโง่อย่างว่ามันยืนให้กูยิงเลยนะ นี่ไงเฮ้ยมันง่ายเกินเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงผมยังไม่ตายนะดู จุ๊บเฮ้ยแตกโปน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 เอาไม่โปนโปนโปนเอาเอามาดิมันมีรักขึ้นหัวไหมเดี๋ยวน่าจะรักหัวเลยไม่ได้ปะ จืด เฮ้ยโปคนดูโปครับมันโปนโปนโปนไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเฮ้ยกูโดนจับเฮ้ยโปนเปล่าวะโปนเปล่าวะ ปุ๊บเฮ้ยกูโดนหลังกูตายจ้ะ เขามันโปอะดูว่าดูทรงละมันน่าจะโปอะ เฮ้ยโอ้มันโปว่ะ ผมไม่ได้ฆ่าใครมานานแล้วเนี่ยว่ามันโปแน่ๆเลย นี่ไงโง่เหี้ย กูป่าไม่ออกในมีดเนี่ย ไปจ้า ไปแล้วจ้า เนี่ยชอบซุ่มน่ะ เฮ้ย what the fuck มาดิ มาดิ พักก็เจอเตะวันจุ้งผมเข้าไป นี่ไงโคตรไกลอุ้ย เจอวันจุ้งผมนี่ไงถ้าเจอวันจุ้งผมเป็นไง เป็นไงโดนที่ไหนอะโดนที่ไหนมาใจลองหนา เอาตัวนะครับไร้สาระคนดูมัวเลย นี่ไงกูโดดปลายด้วยของจริงเขาไม่คุยเยอะ เลยเธอว่ะเว้ยกูคายแค่นี้นะมัน โอ้ยกูกดไม่ออก นี่ไงปลาสุ่มเขาเรียกปลาสุ่ม โอ้ยไม่โดน อือหือ อือหือ จุกจุกจุก มันยิงหัวผมเลยเหรอวะ เฮ้ยมันกดค้างนะนี่หว่าคนดู ผมกดค้างให้ปลายบ้างดิ มา ในมือทอมเพอ มา ไม่ใครผมลงไม่ใครผมลง โอ้กูตายโอ้ย ฟาร์ม เฮ้ยคำขึ้นนี้ยังมีดวงดาวก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอยากให้ผมสุ่มแบบนี้อีกก็ ขอ 5,000 ไลค์นะครับคนดูกดไลค์ถึงกดใจให้ถึงกันแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรแล้วครับคนดูสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายไม่ค่อยได้ลงคลิปกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้ว